ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมก็พบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะ วันนี้ผมก็มีอะไรแปลกๆอยากจะให้ดูนะครับผมก็ขออนุญาตปรับอวตารเป็นเอ่อ อาร์ สิบห้า ก่อนนะครับผมซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้หรอกนะครับผมก็ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูคลิปนี้นะครับก็ขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดการเตือนแล้วก็ดูคลิปใหม่ๆนะครับผมเนาะเอ่อสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็คือว่ามันมีการ bypass ของไอเทมเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับผม คืออันเนี้ยมันหนักกว่าพูดยังไงดีอ่ะอุ้ยผมเท่จัง <laughs> ไม่เกี่ยว คืออันเนี้ยมันหนักกว่าไอ้ bypass แบบเรียกว่าไงอะ bypass แบบว่าพิมพ์คำหยาบใน Roblox หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็มันมันหนักมากนะครับผมก็หนักจนถึงขั้นว่ามัน Roblox อ่ะมันยังปราบไม่ได้สักทีเลยนะครับผม ก็ถ้าใครเห็นไอเทมพวกนี้นะครับ ฝากไป report หน่อยนะครับผมหรือจะไม่ report ก็เรื่องของคุณนะครับผม คือถ้าคุณค้นหาคำว่า Milky เนี่ย ใน Roblox เนี่ย คุณจะยังไม่เจออะไรนะ อ่า แต่ว่า มันก็จะมีแบบ เป็น เรียกยังไงดี <laughs> เป็นเหมือนแบบเป็นหน้าท้องเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าคุณไปหาอันล่าสุดอะ recently update นะ คุณก็จะเจอแบบเอ่อ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ มันอยู่ใน T-shirt เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือมันจะมีหลายอันที่แปลกๆมากเลยนะครับผม อ่า Milky เนาะ อ่ะคุณจะเจอหน้าอกนะครับผมเลยเริ่มเจอหน้าอกนะครับแล้วก็จะเริ่มชัดขึ้นนะครับ บางทีก็จะมีพวกคำด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอเลื่อนหาก่อนครับ ดูดิ ดูดิ <laughs> มันมันไม่แบนนะครับ คือจริงๆไอ้พวกเนี้ยมันผิดกฎนะครับผมเหมือนการทำหน้าอกใน Roblox เนาะ แต่ผมก็ไม่เห็นว่าการที่คนมีหน้าอกมันผิดกฎตรงไหนเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้สิมันเป็นกฎของ Roblox อะ <laughs> มันอาจจะสื่อไปทางเรื่องเพศแล้วมั้งครับผม โอเค ดู อู้ <laughs> แต่ละอันนะครับผม ส่วนใหญ่ที่ คุณเจอนะครับ จะเป็นพวกเลือดนะฮะ อันนี้จริงๆเลือดก็เป็นไอเทมที่สามารถโดนลบได้เหมือนกันนะครับผมดูหลายอันเนี่ยเห็นไหม พวกนี้คือโดนลบไปแล้วนะครับผม เป็นรูเลยพี่น้อง จริงๆมันมัน มันก็ซื้อได้นะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขากลัวเลือดเขากลัวอะไรเนาะ คือบางเกมน่ะ มันก็จะมีให้ปิดพวกเลือดพวกอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าบางเกมมันก็ไม่มีไง แต่ว่าอันนี้คือการที่เราใส่ไปคนอื่นมันก็เห็นอยู่แล้วไง อืม ก็อยากจะบอกไปว่า เอ่อ ฝาก report พวกนี้ด้วยนะครับผม เอ เดี๋ยวผมลองหาคำว่า milk ไว้เฉยดูนะครับว่าจะเจออะไรนะครับผม โอ้โห ตกใจ Homelander กินนม <laughs> ตกใจหมดเลยนะครับผม โอเค ก็มีหน้าอกมีอะไร คือมันมันมีคำด้วยผมเคยเห็นนะเมื่อวานอะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้โดนลบยังอะ ว้าว what the hell น่ากลัวว่ะคุณผู้ชม มันยังไม่โดนลบเลยอะคุณเห็นเมื่อกี้ป่ะ <laughs> นี่ไง นี่ไง เห็นแล้ว เลื่อนมาตั้งนานเจอสักทีนะครับ อันเนี้ยคำกูไวเพนเชดดิ้งดูโคมิวตองมัมมี่เนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโบลืมลบนะครับ ก็อยากจะฝากบอกไว้ด้วยว่าไอ้พวกเนี้ยมันผ่านใบพัดมาได้ แล้วก็ฝากกด report กันด้วย <laughs> เนาะคือมันเป็นเกมเด็กนั่นแหละ มันก็ไม่ควรจะมีพวกอะไรแบบนี้มาอยู่ในเกมนะครับอ๋อแล้วถ้าใครคิดจะซื้อไอ้พวกเนี้ยนะครับผมผมบอกไว้เลยนะครับว่าเออสักพักหนึ่งมันก็จะโดนลบนะครับผมเพราะงั้นอย่าไปซื้อนะครับ ถึงคุณจะได้ Robux คืนมาบ้างนะครับผมแต่ว่ามันไม่คุ้มหรอกครับ ผมว่าเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินดีกว่า <laughs> นะครับผมเหมือนผมเอ่อจะซื้อพวกเสื้อพวกอะไรจริงๆผมอยากได้เสื้อแบบติดเลือดนะ มันก็ดูเท่มันก็ดูอะไรดีอะแต่ว่ามันก็โดนลบอยู่ดีไงแล้วคือเราซื้อไปมันก็อยู่ได้แค่แป๊บเดียวอะไรเงี้ยเออ คือในความคิดของผมเนี่ย ผมบอกว่าการมีหน้าอกการมีสะดือเนี่ย มันไม่ผิด มันทำให้ character หรือว่าอวตารของเราเนี่ย ดูโอเคขึ้น ดูอาจจะดูสมจริงขึ้น ดูแบบเท่ขึ้น แต่ว่ามันมันผิดนั่นแหละ มันผิดนะครับผมการที่มีหน้าอกมีอะไรเนี่ย ผมไม่รู้สิ มันแล้วแต่คนคิดละมั้งผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร แต่ Roblox เขารู้สึกว่ามันผิดเนาะเพราะงั้นผมไม่ได้มีปัญหากับอะไรพวกนี้โดยตรงนะ แต่ถ้าว่าฝาก report อันไหนที่มันไม่เข้าท่าด้วยอย่างเช่นไอ้คำเมื่อกี้ <laughs> เต็มเสื้อเลย <laughs> นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นแหละครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วนะครับ โอ้โห ดูคำเต็มเสื้อเลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ